สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายธรพาพี่น้องมาเลาะทุ่งนา วันนี้วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2566 พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหนียวกีบเดียวตอนนี้เด้อ ถามว่าน้ำหลาย ปีนี้บ่งามส่ำปีกายพี่น้อง ปีกายงามกว่านี้ สูงกว่านี้ ยืดใส่น้ำแล้ว ปีนี้น้ำฝนตกอยู่ แต่ว่าน้ำหนองบ่ได้ยู้ออกมา หม่องนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเลยพี่น้อง หม่องนี้ก็ได้พุ้นนะ เดี๋ยวยายธรสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่งามส่ำปีกายเด้อปีนี้ เบิ่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ มามองมุมข้างบน เขียวงามคัก พุ้นน่ะ โอ้ย แล้วพี่น้องเด้อ ท่งนี่ล่ะค่ะ ที่ยายธรให้เพิ่นเหมาน่ะแหม ตอนนี้นะ ตอนนี้เด้อค่ะเด้อ ปีนี้น้ำบ่แฮงส่ำปีกาย แล้วก็บ่งามส่ำปีกายพร้อมเด้พี่น้อง ปีกายงามกว่านี้เด้ สูงกว่านี้เด้ น้ำบ่ได้มาแฮงก็เลยข้าวบ่ยืดใส่น้ำ แล้วก็เลยแบบพอดี เอานี่ล่ะดีคือกันพี่น้อง บรรยากาศนะคะ คันแม่นปีกายนี่ โอ้ย อันนี้แล้วพี่น้องคะ แล้วน้ำนี่ก็สิฮอดกันแท้ จูกันแท้นาแหละ ดีคือกันละ ปีกายสูงโพดสูงโพ อันเกี่ยวน่ะพี่น้อง สูงท่วมหัวเนาะ แนวแนวแนว สู้ข้าวเมื่อยซะแล้ว คันข้าวสูงหลายมันก็เมื่อยเด้พี่น้อง เมื่อยเด้ คันข้าวสูงหายเดือบใส่ ข้าวเหนียวกีบเดียวต้นสูงไม่ล้มนะคะ เห็นบ่ บ่งามส่ำปีกายเด้อปีนี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก โอเคอยู่ เดี๋ยวยายธรสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง ทางพุ้นแฮงพุ้นพี่น้อง ทางพุ้นแฮงสูงแฮงเด้พุ้นน่ะ สูงนะ ทางนู้นมันลุ่มต่ำ มันไหต่ำแฮงทางพุ้นค่ะ คันมานับแต่มื้ออันข้าวแตกเม็ดเนาะ ข้าวแตกเม็ดแต่มื้อตกกล้า ข้าวรวมมาดำนี่เรียบร้อยนี่พี่น้อง ได้ 4 เดือนกว่าละ ได้ 4 เดือนกว่าละเด้นี่ จักหน่อยก็สิกลมต่อเนาะ เพราะว่ามันวันที่ 1 กันยาแล้วแหมพี่น้อง มันวันที่ 1 กันยาแล้วตอนนี้น่ะ 4 เดือนกว่าแล้วค่ะพี่น้อง 4 เดือนกว่า ใกล้จะ 5 เดือนแล้วเด้นี่ เป็นข้าวใหญ่ตั๊ว เป็นข้าวใหญ่ข้าวงัน อายุเก็บเกี่ยวนี่ก็สิรุ่น กข 6 อยู่สิประมาณอาทิตย์ อาทิตย์นิดๆนี่แหละพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดข้าว กข 6 แม่นบ่ ข้าวเหนียว กข 6 น่ะ เกี่ยว กข 6 แล้ว เซยใส่เลยพี่น้อง เซยใส่ไอ้พันธุ์ข้าวเหนียวกีบเดียวนี้เลยพี่น้อง กินแซ่บเด้อ บ่แม่นข้าวขี้ร้าย เหมาะกับที่ลุ่มต่ำอะนะพี่น้อง ข้าวพันธุ์นี้คือเหมาะกับที่ลุ่มต่ำ นาโคกอย่าไปใส่เด้อ ไม่แนะนำ <laughs> นาทุ่งนี้ของยายธรมันก็สิเป็นนาคุ้มจักหน่อย ทำได้ทั้งนาปีนาปังเด้ ทุ่งนี้พี่น้อง เบิ่งเด้ ไฮ่นี่นะ ต้นนั้นน่ะ สวดจุ่มคุ้มอยู่ ไฮ่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ไฮ่ต้นหนาพี่น้อง มันหลุมมันต่ำกว่าหมู่ หลุมมันต่ำกว่าหมู่ปีกายว่าซั่น โอ้ยพี่น้อง อันเกาะว่ามันเกาะอยู่ว่าซั่น สูงๆ เมื่อยว่าซั่น ข้าวสูงหลายก็เมื่อยเด้อ มันแนวดีเด้อพี่น้อง เกี่ยวเมื่อย เกี่ยวยาก เดี๋ยวยายธรสิตั้งกล้องแล้วยายธรสิย่างตรงนี้เบิ่งให้พี่น้องเทียบเบิ่งว่าข้าวตอนนี้สูงส่ำใด บ่งามส่ำปีกายเด้อพี่น้อง ปีกายงามอีหลี
ยืนอยู่เทิงคันแทนาก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ แต่ว่าถ้าลงไปยืนเทียบกับต้นข้าวก็สิเพียงคออยู่เด้ ปลายใบข้าวพี่น้อง ปีกายโตนคักโตนแน่ โตนสูงปานใดก็บ่ล้มเด้พี่น้อง ปีกายนี่ โอ้ย ลิบหัวกับพุ้นเด้เดี๋ยวนี้
ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ มาอัปเดต บ่ใคร่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้พาพี่น้องมาโดนแล้วแหม ตั้งแต่อันบ่แม่นตั้งแต่สามข้าวแล้วพุ้นบ่พี่น้อง หม่องนี้ล่ะค่ะ นี่เดี๋ยวยายธรสิซี้ให้เบิ่ง นี่ล่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ที่ปูกัดแล้วมันห่าง แล้วมันห่างมันเดินเลยน่ะ เอามาสามค่ะพี่น้องนี่ เอาข้าวมาสามนี่มา เบิดเกือบ 100 มัดพุ้นน่ะพี่น้อง นี่ล่ะ หม่องนี้ล่ะค่ะ ต้นนาพี่น้องนี่ล่ะ เห็นบ่ สามแล้วแล้วมันก็หนาตึบขึ้นจังซี่ค่ะพี่น้อง นี่นะ บ่ได้ฉีดฮอร์โมนอีหยังยากเด้อ บ้านยายธรพี่น้อง มันสวยเอง เพราะว่าเป็นนาที่นาต่ำแน่จังซี่นะ เหมาะกับที่ลุ่มต่ำคือเพิ่นว่าล่ะ โอ้ เพิ่นมาใส่ ใส่ตัวทางพุ้นพี่น้อง เหมาะกับที่ลุ่มต่ำเด้อ ข้าวเหนียวกีบเดียวพี่น้อง ปีกายนะ โอ้ย บ่พอกัน หลายๆ พี่น้องทั่วประเทศไทยเนาะ นาลุ่มต่ำมันก็หลายหลายหลายคนหลายพี่น้อง ตอบโจทย์ตอบปัญหา ผู้ใดเอาไปปีนี้ เดี๋ยว โอ้ย ถามก่อนพี่น้องคะ ลืมต้นล่ะ ผู้ใดเอาพันธุ์ข้าวได้พันธุ์ข้าวกีบเดียวนำยายธรไปเด้อ มาคอมเมนต์สู่ฟังในเปียงเป็นจังใด งามบ่ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าผู้ที่อุดหนุนไปปีกายนี่หลายแฮงคือกันค่ะพี่น้อง เป็นจังใดงามบ่สะดอก เว้าสู่กันฟังแหน่ คือบ่มา ของยายธรคือไข่บัดเอามาใส่ของโตคือเป็นจังซี่ เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่ได้พันธุ์ข้าวกับยายธรไปนะคะ นี่นะ อ่อนแซ่บเด้อ บ่แม่นข้าวแข็งเด้ เป็นข้าวใหญ่เด้ ข้าวนาปี นี่ค่ะพี่น้อง โอ้
ทางนี้เลาะตาฝั่งอ่ะ มันสิเป็นฮ่มยูคาพี่น้อง ฮ่มยูคาก็สิสูงกว่าหมู่จักหน่อยจ้ะ
เขียวสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เว้าสู่ฟังแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดได้พันธุ์ข้าวไปก็ได้ เป็นจังใดงามบ่ เฮ็ดละก็ได้ คือของยายธรบ่พี่น้องคะ นี่ค่ะ ถ้ามามองมุมบน มองมุมบนก็สิงามอยู่ดอกพี่น้อง อู้ งามดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ส่ำปีกายเด้อ เว้าซื่อพี่น้อง ไม่สวยเท่าปีกาย ปีกายงามแฮงอีหลีค่ะ ปีนี้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เพราะว่าตอนดำแล้วใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปูนายองของยายธรว่าซั่นพี่น้อง บัดนี้สามไข่ตัวมันขึ้นมาเต็มปุ๊บคือเก่า เนี่ย